มาแล้วครับ เรือประมงมาแล้วครับผม ไปลุ้นกันครับว่าลำนี้สิได้หยังมาเนี่ยครับผม มาพร้อมสายฝน เบิ่งครับ เป็นปลากระพงครับผม โอ้โห
นี่โหลเป็นพัน
มีแต่ปลากระพงตัวใหญ่เลยครับ ปลานี่เป็นปลาขึ้นตรงจากทะเลเลยนะครับ ยามมื้อเช้าสิมีเรือเข้ามาหลายๆ ครับ เอาปลามาขายครับ ลำหนึ่งก็เข้ามาครับ
มีฟรีให้พี่ขอซื้อตัวเขาขาย
เบิ่งครับ มีตัวใหญ่ โอ้ ครับ แซ่บ โอ้โห ลำนี้เป็นปลากดครับ ยังเป็นๆ เลยครับ ยังดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ ลำนั้นปลากระพงใหญ่ขึ้นไปเมื่อกี้นี่ครับ ฝนมันตกครับ ลงไปถ่ายใกล้บ่ได้ครับผม
หรือว่าผมไปอยู่กลางทะเล